สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai อัปเดตข่าวสารวงการมวยทาง YouTube ผ่านช่อง YouTube Sor phattanachai ครับโยธินยกนิ้วสมิงดำสุดยอดยอมรับงานยาก ข่าวคราวของโยธินกับสมิงดำครับเดี๋ยวลองมาฟังกันดูครับโยธิน เอฟ เอ Group ยกนิ้วสมิงดำไม่ธรรมดางานนี้บอกเลยไม่ง่ายนะครับน้องเขาชกดีมากครับแข็งแรงดุดันดีครับมีอาวุธหนักรุนแรงทุกลูกนอกมีดักเตะดักฟันเข้าวงในมีขวางแทงสลับศอกผมมองดูแล้วถือว่าสุดยอดอีกคนครับงานนี้บอกเลยไม่ง่ายซึ่งข่าวนี้นะครับโยธินจะชิงแชมป์ว่างประเทศไทยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กับสมิงดำในศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนครับโดยโยธินต่อน้ำหนักให้สองปอนด์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อกับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ สมิงดำชอจรบุญครับนักชกวัยยี่สิบสองปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับมวยครบเครื่องจากหนองบัวลำพูปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยครับฉายาอื่นๆก็มีไมอามี่คอนโดบางปูสีบุญเรืองรุ่งโรจน์นะครับฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยหมัดศอกคมลูกถีบดีครับอาวุธคมหลากหลายฟอร์มหลังก็มีชนะรณชัยตรามินทาที่ช่องเจ็ดชนะเพชรรุ่งเรืองออตึกแดงที่ช่องเจ็ดชนะสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งที่ศึกจิตเมืองนนท์โยธิน เอฟ เอ Group ครับนักชกวัยยี่สิบเก้าปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรมวยเข่าอาชีพครับเตะต่อยค้ำแทงปั้มรัดฟัดตีแรงเหลี่ยมเข่าดีหมัดศอกสวนแรงครับไปปลายก็แข็งแกร่งแข็งแรงปัจจุบันก็ซ้อมกับเสี่ยเรียมเหมือนเดิมครับ ฉายาอื่นๆนะครับก็มีสุรพลเพชรบุญค้ำลูกเท่สอสำรวยนำโชคฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่ช่องสามชนะคะแนนป้อมเพชร วี เค เขาใหญ่ที่มวยมันวันศุกร์แล้วก็แพ้คะแนนธงน้อยลูกวันใหญ่ที่มวยมันวันศุกร์ครับ จะชกกันในศึกเจ้ามวยไทยนะครับเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนโดยโยธินต่อน้ำหนักให้สองปอนด์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับบอกตามตรงสมิงดำตัวนี้ครับชกช่องสามแพ้ยากมากวิกอ้อมน้อยเปรียบเสมือนบ้านของเขายิ่งช่วงหลังนะครับก็ฟอร์มฮอตขึ้นมาถึงขั้นมีชื่อเข้าชิงยอดมวยเลยโยธินเองก็เพิ่งกลับมาครับแต่เปิดตัวได้สวยที่ช่องสามจุดนี้ก็น่าคิดครับหากร่างกายดีๆวงในโยธินไม่เป็นรองอยู่แล้วครับยิ่งชกกับมวยรุ่นน้องเกมชิงแชมป์เหลี่ยมความเก๋าคงช่วยได้มากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ครับโยธินพบสมิงดำอยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้รับข่าวสารวงการมวยใหม่ๆก่อนใครไว้พอกันไม่คลิปหน้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนครับชิงแชมป์ว่างประเทศไทยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์โยธินกับสมิงดำช่องสามครับ